ครับก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับก็อยู่กับคิดไม่ออก Channel เช่นเคยนะครับผมโอเควันนี้อย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับผมเลือกคนใหม่นะครับเลือกคนที่ถูกใจของคุณนะครับผมเข้าไปนั่งสภานะครับโอเควันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ การเล่นยังไงนะครับให้ชนะหรือว่า ให้ไม่แพ้นั่นเองนะครับสำหรับ ค่าทีมที่ มี strength ทีมที่สูงมากนะครับผมต่างจากเรามากเลยอย่างนี้นะครับ 3,500 อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ rank อยู่ที่700นะครับเราอยู่500นะครับแต่ทีมที่เรานำมาวันนี้นะครับก็คือ full team บาร์เซโลนานะครับทีมคู่แข่งก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะครับตำนานก็มานะครับผม ก็สูสีนะครับค่อนข้างที่จะเก่งกว่าเราเลยแหละนะครับผม ก็มาดูนะครับว่าเราจะเล่นยังไงนะครับผมจะเล่นแบบประมาณไหน มีรูปแบบการเล่นแบบไหนเล่นแบบปีกหรือว่าแบบบอลกลางสนามนะครับโอเคครับเกมเริ่มนะครับผม จังหวะแบบนี้นะครับควรระวังนะครับอย่าให้คู่แข่งขึ้นบอลด้านข้างเด็ดขาดนะครับ อันตรายนะครับผม ก็พยายามสกัดให้ได้นะครับผม แล้วจังหวะที่เราได้บอลนะครับพยายามจ่ายบอลนะครับผมอ่านเกมไม่ขาดนะครับผมแล้วก็ ปล่อยบอลไปที่ปีกนะครับผมพยายามให้ปีกเร็วยิ่งดีนะครับผม อันนี้ไม่ทันนะครับไม่เป็นไร แต่ว่ารูปเกมก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วหากมีจังหวะที่คู่แข่งเผลอนะครับให้เราจ่ายตัดเข้าไปให้เพื่อนเลยนะครับผมแล้วก็ยิง ให้ได้นะครับผม หาประตูแบบนี้ให้ได้นะครับผม พยายามนะครับหาจังหวะที่คู่แข่งเผลอนะครับแล้วก็เสียประตูให้เรานะครับผม ดูครับการจังหวะจ่ายบอลนะครับพยายามจ่ายบอลเป็นระบบนะครับผม พยายามจ่ายตัดช่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จังหวะนี้ควรจะยิงนะครับแต่ว่า แอดยิงไม่ได้นะครับผมก็เลยจ่าย นะครับ พยายามจ่ายบอลขึ้นไปปีกนะครับผมการเล่นปีก จะมีโอกาสที่ได้ประตูเยอะมากครับแล้วก็จังหวะที่สวนกลับนะครับเราควรระวังนะครับผมขึ้นสูงแล้วก็ลงไม่ทันนะครับก็จะโดนแบบนี้นะครับผม พยายามนะครับเวลาขึ้นสูง ลงมาให้ทันนะครับผม เป็นจังหวะบอลต่อเนื่องแบบนี้ก็อันตรายนะครับผมเนี่ย มันจะมาจากปีกทั้งนั้นเลยนะครับประตูของคู่แข่งนะครับถ้า เขาทำประตูขึ้นมานะครับผมก็จะส่งผลเสียต่อเรานะครับยิงแสกหน้าเลยก็ได้นะครับผมถึงจะไม่มีมุมก็ตามนะครับผม ถ้าองศาอะไรมันได้มันก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เกมเราเป็นรองแล้วนะครับผม นี่ถ้ามีจังหวะแบบนี้นะครับพยายามจ่ายตัดออกมานะครับผมจ่ายกลับคืนหลังนะครับผม และมันจะมีโอกาสแบบจังหวะที่มันเหมาะกับเราครับผมเป็นจังหวะที่ให้เรายิงได้พอดีเหมือนลูกเมื่อกี้นะครับก็จะได้ประตูไปตีเสมอไปแล้วนะครับ 2-2 ตอนนี้ พยายามเก็บบอลให้ได้ครับแล้วก็จ่ายบอลเป็นระบบนะครับผมติ๊กตอกติ๊กตอกไปนะครับผม ไปเล่นบอลสั้นนะครับแล้วก็ ไหลขึ้นไปเรื่อยๆครับ หาช่องแล้วก็ยิงนะครับผม จังหวะเปิดมุมนะครับให้ทำเหมือนเดิมเลยเหมือนคลิปก่อนเลยนะครับลากเข้ามา หาช่องแต่จังหวะนี้จะเลี้ยงก่อนนะครับแล้วก็จ่ายเข้ามาที่ คูตินโญ่นะครับแล้วก็หมุนตัวหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็ยิงเรียบร้อยนะครับ 3-2 ครับตอนนี้ รูปเกมเปลี่ยนแล้วนะครับ จังหวะแบบนี้ควรระวังเช่นกันนะครับจังหวะเปิดบอลจากด้านข้างนะครับผม จะมีโอกาสที่เราจะเสียประตูเยอะมากครับ แล้วก็เป็นจังหวะแบบนี้ครับเราควรที่จะจ่ายบอลออกไปด้านข้างนะครับแล้วค่อย จ่ายบอลเข้ามาด้านในนะครับผม แต่ว่าก็เยอะจริงๆครับจังหวะนี้ เลยทำอะไรไม่ได้นะครับผม แล้วก็เป็นจังหวะหลุดครับบีบเร็วนะครับเราก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะหลุดนะครับผมหลุดแบบ ไม่มีคำบรรยายนะครับผมหลุดก็คือหลุดทั้งหมดนะครับผมไม่มีข้อแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับ แล้วจังหวะได้บอลนะครับพยายามจ่ายบอลตัดเข้าไปนะครับผม ดูนะครับ จ่ายเข้าไปด้านในก่อนครับจังหวะหนึ่งแล้วก็ออกมาด้านนอกครับแล้วโยนนะครับจังหวะไหนมีจังหวะให้เราโยนนะครับผม โยนเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องเล่นบอลเลียดนะครับผม มีจังหวะโยนบอลก็เอาบอลลงหนึ่งครั้งครับแล้วก็จบสกอร์ให้ได้ครับผม แล้วก็ ช่วงเวลานะครับสำคัญนะครับช่วงเวลาที่มันใกล้จะหมดเวลานะครับพยายามคุมเกมให้อยู่นะครับผม อันนี้KID MAI OGG Channel คุมไม่อยู่นะครับมาดูนะครับว่าจะเสียประตูแบบไหนนะครับผมคือเราอยากจะปิดฝาโลงจริงๆนะครับแต่ว่าโดนสกัดไปก่อนครับแล้วก็เป็นจังหวะบอลที่ต่อเนื่องนะครับของคู่แข่งก็เลยโดนนะครับดูครับชิ่งสวยมากครับผม ดูครับแล้วก็หลุดเลยครับเจอนักเตะแบบ เล่เหลี่ยมนะครับผม เนย์มาร์นั่นเองนะครับผมนักเตะที่ผิวไหวนะครับก็โดนไป4 เท่านะครับตอนนี้ก็เวลาก็จะหมดนะครับเกือบชนะนะครับ นิดเดียวครับนิดเดียวคือ เราคุมเกมช่วงหลังไม่อยู่นะครับผมแล้วโดนสวนแล้วก็เสียประตู ไม่งั้นเนี่ยชนะนะครับผมถึงทีมเราจะมีค่า สปิริตที่น้อยนะครับแต่ว่าเราสามารถชนะได้นะครับหากเราเล่นแบบนี้นะครับผม แล้วก็พยายามปลุกปั้นเกมตัวเองอยู่ตลอดนะครับอย่าท้ออาจจะโดนนำก่อนก็อย่าท้อนะครับผม เล่นไปจนจบเกมนะครับผม คิดหนึ่งว่า มันต้องมาสักประตูนะครับผมเดี๋ยวมันจะตามมาเรื่อยๆนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับลองเอาไปปรับใช้แล้วก็ลองเล่นดูนะครับอาจจะทำให้คุณเพิ่มโอกาสในการชนะ กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่านะครับผมเอาไปลองมาดูครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดรูปไลค์กด Subscribe เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับผม
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัพคลิปต่างๆนะครับของคิดไม่ออก Channel นะครับหากคลิปไหนถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ถ้าอยากดูคลิปทั้งหมด กดไปที่ playlist แล้วกดดูได้เลย ครบ จบ ครบเลย ถ้าอยากปรึกษาทักมาหาคิดไม่ออกแฟนเพจได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ